อืม สวัสดีทุกคนครับผม วอซีอีกแล้ว ก็ ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็อยากมีสไนเอาสไนลงไปยิงได้เรื่อยๆ ใช่ครับ ผมก็เช่นกัน อยากได้สไนไง ต้องฟาร์มไง ใช่ครับ ผมก็เลยลงไปฟาร์มครับผม และคือผมฟาร์มบอสเนี่ย มันควรที่จะ drop สไนใช่ไหมเออ แต่ดูมัน drop มัน drop แต่มาสดาครับผม มาสดะ มาสดะ แล้วก็มาสดะ แล้วทีคนอื่นแม่งฟาร์มครับ วู้ แล้วดูสิ่งที่มัน drop ให้ผมครับ เอส วี ดี ครับผม และดู damage What the fuck อะไรวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร มันก็ยังเป็นสไน ลงเลยแล้วกัน อู้ ว้าว โอ้ โอ้ fuck โอ้ fuck
Why are you crying?